สามทศวรรษ กับการเอื้ออำนวยและให้การรักษากับประชาชน ทั้งในเขตอำเภอ และรวมถึงผู้คนจากหลากหลายภูมิลำเนา ที่เจ็บป่วยด้วยสาเหตุต่างๆ ต่างมุ่งหน้าเข้ามารับการรักษา ซึ่งเสมือนหนึ่งความหวังของผู้ป่วย ที่สามารถฝากลมหายใจสุดท้ายได้โรงพยาบาลท่าสองยาง โรงพยาบาลชายแดนแห่งความหวังของคนชายขอบ
โรงพยาบาลก็ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะตอนแรกเราก็เป็นโรงพยาบาลสิบเตียงก่อนนะโรงพยาบาลสิบเตียงนี้ก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอโรงพยาบาลเนื่องจากคนไข้เริ่มมากขึ้น เราก็เลยได้ย้ายโรงพยาบาลจากสิบเตียงขยายเป็นสามสิบเตียงก็ย้ายลงมาอยู่ที่ที่ปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อประมาณปีสามเจ็ดเนาะตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้เพราะว่าคนไข้เราก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ปัจจุบันคนไข้ก็เยอะขึ้น แล้วก็ความต้องการเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้งศักยภาพในการดูแลก็ต้องมากขึ้นตามจำนวนคนไข้ เราต้องดูแลประชากรทั้งอำเภอ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนไข้ที่ส่งต่อมาจากรพสตหรือสถานีอนามัยเดิมนะครับ ที่ไม่มีสัญชาติไทยบางส่วนเนี่ยเขาก็มีหลักประกัน แต่บางส่วนนี่ก็จะไม่มีหลักประกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่มีหลักประกันตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะเนื่องจากโรงพยาบาลเราใกล้ๆชายแดนนะมันก็จะข้ามข้ามชายแดนมาง่ายๆ มารักษาง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยดูแลคนไข้ตามมนุษยธรรมนะครับ
ประชากรกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน คน ในเขตอำเภอท่าสองยาง ยังไม่รวมประชากรจากประเทศเมียนมาอีกจำนวนมาก ที่ข้ามมารับการรักษาในประเทศไทย โรงพยาบาลท่าสองยาง จึงต้องรับภาระเพิ่มเป็นเท่าตัว ด้วยบุคลากรที่มีเพียง สองร้อย กว่าคน ที่ต้องดูแล และให้การรักษากับผู้ป่วยที่หลั่งไหลเข้ามาจากทั่วสารทิศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้ามภูผา ฝ่าเมฆฝน กระโจนก่อเกี่ยวกับรถโดยสารประจำทาง บ้านผู้ป่วยบางราย ไม่มีรถประจำทางวิ่งผ่าน จึงต้องรอจนกว่าจะมีรถเข้ามาในตัวอำเภอ ความเจ็บป่วยจึงเพิ่มทวีขึ้นเป็นเท่าตัว
ยาเดคุยสบะคุยแม่สบะเพดแกดาบดาจีลูกเจอกลาญาบะเดนาริกลญา
ตอนนั้นไปเลย เอาไว้ชากันตี
เออแต่น่าเนี่ยดา
อาชาอาชากันตียา
และ
เออแต่น่าเนี่ย
ชาชาเดบาตาเอ
ผู้ป่วยที่เดินทางมาถึงโรงพยาบาล จะมีบุคลากรและพนักงานอำนวยความสะดวก และส่งตรวจตามลำดับ ตามที่โรงพยาบาลได้วางแบบแผนไว้ ผู้ป่วยจะต้องผ่านการคัดกรองคนไข้โดยพยาบาล ตั้งแต่การยื่นบัตร เพื่อตรวจว่าเป็นผู้ป่วยลักษณะใด ควรทำการรักษาแบบใด แล้วจึงพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรค โรคที่ไม่สามารถวินิจฉัยจากภายนอกได้ ต้องเจาะเลือดและส่งเข้าตรวจในห้องแลบ หรือห้องที่แพทย์ได้กำหนดไว้ เพื่อทำการหาสาเหตุของโรค และดำเนินการรักษาต่อไป
เป็นห้องปฏิบัติการตรวจอ่าตั้งแต่ทุกอย่างเลือดสิ่งส่งตรวจทุกอย่างอุจจาระปัสสาวะเลือดแล้วก็เสมหะอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าอันไหนที่ตรวจไม่ได้ก็ส่งต่อโรงพยาบาลแม่สอด
หากได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วว่า โรคที่ผู้ป่วยประสบอยู่นั้น สามารถรับยา และกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ ผู้ป่วยจึงจะสามารถกลับไปได้ แต่หากมีกรณีฉุกเฉิน จากอุบัติเหตุ หรือโรคที่ต้องรับการรักษาอย่างเร่งด่วน ทีมแพทย์และบุคลากรก็พร้อมที่จะให้การรักษาอย่างเต็มศักยภาพ
ก็ห้องนี้รับผู้ป่วยมาจากหลายที่ อย่างเช่น ถ้าเป็นเคสอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ก็มีทั้งเราออก อี เอ็ม เอส ไปรับเอง ไปรับที่จุดเกิดเหตุ หรือว่าญาติเอามาส่ง ถ้าสมมุติคนไข้มาอันดับแรกเราก็ต้องประเมินก่อนว่าคนไข้เนี่ยวิกฤตมากไหม แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเออเคสมันหนักมาก ต้องการเฉพาะทางต้องผ่าตัดอะไรที่แบบเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องส่ง ส่งไปโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ
ในกรณีที่ผู้ป่วยต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล และบุคลากรจะต้องเตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทางโรงพยาบาลของเราก็คือจะแบ่งเป็นตึกผู้ป่วยผู้ใหญ่ แล้วก็ตึกผู้ป่วยกุมารเวชนะครับ เมื่อแพทย์ตัดสินใจที่จะ admit คนไข้หรือว่าตัดสินใจให้ผู้ป่วยรับรักษาที่โรงพยาบาลแล้วครับ เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลคนไข้ การที่จะให้ผู้ป่วยนอนในตึกของเรานะครับ ก็คือมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปครับ หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤต แล้วก็แพทย์ประสานงานกับแพทย์โรงพยาบาลแม่สอด แล้วแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดคิดว่าน่าจะไม่ไหว หรือว่า ถ้าหากรักษาดูแลที่นี่ก็อาจจะดีขึ้น โดยที่ไม่ต้อง refer ไปถึงแม่สอดครับ เราก็จะรับคนไข้เข้ามาดูแล ของเราก็จะมีงานอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ดูแลผู้ป่วย สามัญทั่วไปกับผู้ป่วยวิกฤตครับ
ให้การดูแลผู้ป่วย ไอ ซี ยู เริ่มแต่ปี ห้าห้า ที่เราได้เครื่องช่วยหายใจมา หลังจากนั้นมาก็ จะรับผิดชอบเป็นตัวหลักในการ ดูแลเครื่องแล้วก็ในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ รูปแบบของการดูแลผู้ป่วยใน ไอ ซี ยู ก็คือจะอยู่ด้วยกันนั่งกันนั่งนอนช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยทุกอย่าง ด้วยพื้นที่ที่ของเราค่อนข้างที่จะห่างไกล ห่างไกลแล้วก็คนไข้บางทีมาแล้วอาการหนักแล้วถ้าเกิดเราไม่ช่วยไว้ไม่ทันคนไข้ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต
ผู้ป่วยเด็ก มีการรักษาที่แตกต่างกันออกไป
คือตึกเด็กของเราเนี่ยก็จะดูแลเด็กพวกเนอร์เซอรี่ไงค่ะคือเด็กอายุศูนย์ถึงยี่สิบแปดวัน บางทีเด็กบางคนนี่คือคลอดก่อนกำหนดอายุครรภ์น้อย แล้วก็น้ำหนักตัวน้อย แล้วก็เราต้องเลี้ยงในตู้ incubator เวลาเราดูคนไข้คนนึงก็เหมือนเราดูแล ลูกเราคนนึงนะว่าเออเวลาที่เขาร้องไห้นะเขาเป็นอะไรเหรอเขามีไข้เหรอ เขาหรือว่าเขาไม่สบายตัวเขาเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ประชากรทั้งอำเภอ และรวมถึงผู้คนจากถิ่นแดนต่างๆ หากเจ็บป่วยในพื้นที่ จะพากันมารักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งนี้ พยาบาลและหมอที่มี ต่างรู้ดีว่า ทุกคนที่มารับการรักษา ต่างฝากความคาดหวังไว้กับหมอเสมอ
คือชีวิตตั้งใจจะเป็นหมออยู่แล้วเนาะ ด้วยความที่เราตั้งใจจะเป็นหมอเราก็รู้อยู่แล้วว่าด้วยหน้าที่บทบาทของหมอเนี่ย มันต้องดูแลคนไข้ไงแต่เพียงแต่ว่า ด้วยทัศนคติของเราก็คือการดูแลคนไข้เราอยากพยายามจะดูแลเขาให้มันเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นญาติของเราเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะเอาใจใส่อะ ประหนึ่งเหมือนเขาเป็นญาติเรา ด้วยวิธีการเข้าหาคนไข้หรือว่าด้วยวิธีการพูดการจาของเรา มันก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกับหมอคนอื่นทั่วไปเลยคือไม่ได้ถามโรคทางกายเป็นหลักอาจจะถามโรคทางใจด้วยเงี้ยมันก็ทำให้ คนไข้อาจจะรู้สึกดี เหมือนเหมือนแบบมามาหาหมอแล้วก็เจอหมอที่เป็นมิตรอะไรเงี้ยคนไข้ก็รู้สึกได้รับความรู้สึกที่ดีๆกลับไป อาการป่วยอาจจะไม่หายแต่อย่างน้อยก็คือได้ความรู้สึกดีทางใจกลับไปก็โอเค
โรงพยาบาลเสมือนความหวังอันยิ่งใหญ่ของผู้ป่วย ในทุกครั้ง ที่ชาวบ้าน และผู้คนที่เดินทางเข้ามาสู่โรงพยาบาล เพื่อมารักษาตัวนั้น ความคาดหวังของพวกเขา คือการได้รับการรักษาที่ดี และหายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นได้ และพวกเขาเอง ก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขกับครอบครัวอีกครั้ง บุคลากรของโรงพยาบาลทุกฝ่าย จึงต้องช่วยกันในการบริการรักษาให้ดีที่สุด เท่าที่สามารถจะทำได้ ทางโรงพยาบาลเอง ก็คาดหวัง ไม่ต่างจากสิ่งที่พวกเขาคาดหวังไว้เช่นกัน โรงพยาบาลท่าสองยาง ให้การรักษา และดูแลประชาชนตลอดกว่า สามสิบ ปี ซึ่งไม่มีเพียงแต่แพทย์ พยาบาล หรือบุคลากรในส่วนของการรักษาเท่านั้น หากแต่ยังมีบุคลากรอีกส่วนหนึ่ง แม้ไม่ได้ให้การรักษากับผู้ป่วยโดยตรง แต่หน้าที่ การทำงานของบุคลากรเหล่านี้เป็นกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนการรักษา ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของโรงพยาบาล
งานงานของกลุ่มงานจัดการก็จะเป็นกลุ่มงานสนับสนุนกิจการของโรงพยาบาลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยงานการเงินงานพัสดุ งานธุรการ แล้วก็งานยานพาหนะ แล้วก็งานรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลท่าสองยางที่เราได้มีการ ช่วยเหลือสนับสนุนกิจการของโรงพยาบาลให้สามารถดำเนินการกิจการไปได้ พวกเราก็จะตั้งใจทำงาน ให้กับโรงพยาบาลแห่งนี้ องค์กรแห่งนี้ แล้วก็ บุคลากรของที่นี่ พวกเราก็รักทุกคนนะคะ ยินดีที่จะให้บริการทุกคน
เป็นแผนกหน่วยงานใจกลางครับผมทำหน้าที่เกี่ยวกับ ดูแลทำงานสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ โดยเข้าสู่กระบวนการในการทำความสะอาดโดยการล้าง แล้วก็ทำให้ผึ่งผึ่งให้แห้ง แล้วก็ ทำการแพ็คแพ็คแล้วก็เข้าเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ ซึ่งให้ซึ่ง ซึ่งหลังจากทำ sterilize เสร็จปั๊บก็ จ่ายต่อให้กับ หน่วยงานต่างๆ ที่ที่มาแลกแต่ละวัน
ในโรงพยาบาล ยังมีการจัดการระบบน้ำและสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน
ก็ในส่วนของระบบงานสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายงานสนับสนุนการให้บริการนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลวางแผนงานเนาะแล้วก็ บริหารงานเพื่อให้องค์กรนะครับขับเคลื่อนพัฒนาไปตามวิสัยทัศน์ ด้านสิ่งแวดล้อมเนาะก็ ระบบบำบัด น้ำเสีย ระบบประปา ระบบ พัฒนาคุณภาพน้ำดื่มนะครับระบบขยะติดเชื้อ ขยะรีไซเคิลและขยะทั่วไปนะครับรวมถึงเกี่ยวกับงานโครงสร้าง งานซ่อม ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงงานด้านสุขาภิบาล สุขาภิบาลอาหารนะครับ
สวัสดีครับ ผมพี่วิลลี่ครับ
น้องสันครับ ทิศครับ
พี่จ่าครับ
ครับผมงานซ่อมบำรุงครับงานระบบไฟฟ้า ระบบสื่อสาร เคเบิลทีวีระบบระบบปรับอากาศ
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าช่วง หน้า หน้าแล้งเนาะพูดถึงภาษาชาวบ้านก็คือเราจะออกหน่วย ทำพวกระบบโซลาร์เซลล์สื่อสาร
หากแพทย์ พยาบาล และผู้เชี่ยวชาญการรักษาผู้ป่วย เสมือนสมอง พนักงานบริการ พนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานยานพาหนะ และรวมถึงกลุ่มงานซ่อมบำรุงต่างๆ ที่เสมือนแขน ขา คอยปฏิบัติการขับเคลื่อน เพื่อให้โรงพยาบาล สามารถดำเนินการรักษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
วันนี้ทำต้มจืดผักรวมจ้ะ คนไข้ก็จะมีแยกเป็น หลายอย่างเป็นอาหารเฉพาะโรคเป็นอาหาร สามัญแล้วก็อาหารของเด็ก
ก็ เจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมืออย่างเงี้ย ให้ประชาสัมพันธ์บอก
ช่วงตอนกลางคืนก็ปฏิบัติหน้าที่ก็คอยดูแลญาติคนไข้ กินเหล้าเมามาหรือเปล่าถ้ากินเหล้าเมาก็เชิญออกจากโรงพยาบาลแล้วก็คอยดู เรื่องการสูบบุหรี่ในโรงพยาบาล แล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยภายในโรงพยาบาล
งานในหน้าที่ของยานพาหนะนะฮะ มีรับรับและส่งผู้ป่วยเนาะ งานหลักคือรับส่งผู้ป่วย เจ้าหน้าที่คืองานรอง ประทับใจด้วยตัวเองอะนะคือไปเจอ คนไข้บ่มีกินคือแม่กับลูกกินข้าวบ่ได้ไปคือเขาไปส่ง โอ พี ดี เนาะ แล้วก็อ่าเปิ้นบ่มีเปิ้นคือบ่มีกับข้าวอ่ะมีแต่ข้าวเปล่าๆเขาก็เออด้วยความเขาก็บ่ใช่มีเงินเท่าใดเนาะเขาก็เออพอมื้อกล้านี่หยุดก่อนเนาะเดี๋ยวเขาไปซื้อกับข้าวมาให้กินก็บอกนี่ ทั้งที่บางทีเขาอู้กำปากกยอก็บ่ใช่ใครหาได้เนาะเออแต่รู้สึกว่าเออชีวิตเรามันก็มีค่านะบางที หันว่าเราด้อยขนาดนี้แต่ว่า อาจจะทำตัวให้มีค่า ได้อะ
นอกจากการรักษาในโรงพยาบาลแล้ว โรงพยาบาลยังมีนโยบาย ในการเข้าไปหาชาวบ้าน ที่ไม่สามารถเดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ บ้านกามาพาโด เป็นพื้นที่หนึ่ง ที่โรงพยาบาล ได้จัดโครงการร่วมกับชุมชน ในการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติด
ကရပကညာဘတူမတာခေါတနာတတဆောဘဘညာပမိမချေချလေလုချရောဝမောကရဝစရပွားရာဘယောဇလေလေဘဟဲလေလေဘာမဘတစီလပီနေဘာစီလပီမပေလေဘလောတနီယလေဘောကလေမီထဒိုနေဟောဘာခေါ်တချင်နာ
บ้านแม่โพ มีผู้สูงอายุที่ล้มป่วย ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษา ทางโรงพยาบาล จึงเดินทางเข้าไปยังหมู่บ้าน เพื่อให้ขวัญและกำลังใจ จนกระทั่งแนะนำวิธีการรักษาต่างๆ
မွဲကွာကွာလေတက်လူတက်ဖို့ချိန်ကလေဒီကစတူစလောတာဒီလောမေတီလောတာစ
บ้านขุนห้วยแม่ตาน ยังคงมีผู้ป่วยอีกหลายราย ที่ล้มป่วย และไม่สามารถเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ เนื่องจากการเดินทางที่ยากลำบาก และไม่สะดวกต่อการเดินทางของผู้ป่วย ไม่มีเงินทอง ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีรางวัลใดๆมามอบตอบแทน มีเพียงรอยยิ้ม มีเพียงวาจาอันสัตย์ซื่อ มีเพียงแววตาอันอบอุ่น ที่มอบให้แทนคำขอบคุณ ที่มิอาจหาสิ่งใดมาเทียบเคียงได้
เออภูมิใจนะที่ได้เกิดมาเป็นพยาบาลนะคะและอย่างหนึ่งคือ มันเป็นวิชาชีพที่ สมเด็จย่าเนาะแม่ในหลวงเป็นพยาบาล แล้วพ่อในหลวงก็เป็น เป็นแพทย์เป็นหมอก็เหมือนกับในหลวงเนี่ยเป็นผลผลิตของ เป็นลูกหลานของหมอของพยาบาลเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
สามสิบ ปีที่โรงพยาบาลท่าสองยาง ก่อกำเนิดขึ้นมาบนถิ่นทองของอำเภอท่าสองยาง ซึ่งดูแล และให้การรักษาพยาบาล ได้มอบความอบอุ่นในยามเจ็บไข้ ได้เป็นความหวังของประชาชน และผู้คนที่อาศัยอยู่บนชายขอบของประเทศ
พวกเราโรงพยาบาลท่าสองยาง สมัครสมานสามัคคีพี่น้องเรา รอพอทสยแห่งขุนเขา พวกเรามุ่งมั่นช่วยชีวิตคน งานบริการรักษาด้วย
ผมคิดว่าในการที่มาทำงานในพื้นที่ ชายแดนในรวมทั้งโรงพยาบาลท่าสองยางเองเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีโอกาสนะรวมทั้งผมผมเองด้วยผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่ามันยังมีพื้นที่อย่างนี้อยู่ในประเทศไทยนะ ถ้าเรามีเรื่องสักเรื่องหนึ่งแม้จะเป็นเรื่องไม่ใหญ่เนี่ย ผมใช้คำว่า small success story เนี่ย ที่เราประทับใจแล้วทำให้สำเร็จอาจจะเป็นเรื่อง คนไข้ดียิ้มกับเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราได้ดูแลเขาอย่างดีเนี่ย คือแต่ละคนถ้ามีแต่ละเรื่องเนี่ย เป็นเรื่องที่เยียวยาพวกเราที่ทำให้เราทำงานอยู่ได้แม้เราจะเจอ อุปสรรคต่างๆมากมายหรือว่า คนเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีอะไรเงี้ย
สิ่งที่ทำให้อยู่ที่นี่ได้จริงๆมันก็คือกำลังใจแหละ
เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆ
แล้วได้ได้มีโอกาสดูแลเขา
เขาเป็นญาติมิตรของเราคนหนึ่ง
เออภูมิใจนะที่ได้เกิดมาเป็นพยาบาล
หายจากอาการเจ็บป่วยแล้วก็ได้กลับบ้านไปนี่คือความสุขของเราค่ะ
เป็นเฟืองเล็กๆในการพัฒนาของโรงพยาบาลเนาะ
ไม่ไม่ไม่ติดเชื้อจากเครื่องมือของเรา
มันเป็นความรักความผูกพันนะคะ
ในวันนี้ หมอ และบุคลากรโรงพยาบาลท่าสองยาง ได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ได้มอบรอยยิ้ม ได้มอบความรัก ได้มอบความสุข มอบชีวิตของผู้คนในเมืองชายขอบ
ขอบคุณทุกๆคนเพื่อนร่วมงานทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่อื่นๆนะครับที่ ที่ทำให้บรรยากาศการทำงานภายในโรงพยาบาลนี้มันมีความเป็นพี่เป็นน้องเหมือน สโลแกนของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพื้นที่นี้จริงๆที่ทำให้หลายๆคนได้มีโอกาสสร้าง ได้ทำความดีนะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่เพื่อเพื่อประชาชนจริงๆ
วิชาการก้าวล้ำนำหน้า พัฒนาคุณภาพมีมาตรฐาน เด่นกีฬานำพาสุขชื่นบาน พฤติกรรมบริการประทับใจ